ทำงานขั้นพื้นฐานก็คือการ test หน้าลูกค้าใช่ไหมคะบางทีเราเราไปต่างจังหวัดหรือว่าสถานที่มัน
สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีชาวเซอร์เนสทุกคนนะคะ วันนี้นะคะซูซี่จะมา
มันไม่อำนวยนะคะ ขั้นแรกคือ
สาธิตวิธีการทำหน้านะคะการสปาหน้าให้กับทุกคนนะคะตอนนี้พี่
จริงๆไม่ต้องอล้างหน้าด้วย cleanser ก็ได้นะคะ แต่เพื่อให้เห็นผลว่าการทำงานของ cleanser มันดียังไงอย่างเงี้ย
หน่อยนะกำลัง
แค่ล้างหน้าเราก็รู้แล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์ดีกว่า
อันนี้พี่จะ test ให้ให้ครบเซตเลยเนาะ อันนี้การ test ข้างเดียวนะคะ ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรไม่อยากเปลืองมากอะไรเงี้ย เรา test test หน้าลูกค้า ล้างหน้าด้วย cleanser test ข้างเดียวนะคะ
เอฟเอฟถ่ายนะ
ถ้าเป็นการ
การถ่ายจะได้ถ่ายจะได้พูด
test เพื่อให้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเนี่ย
กดแล้วบอก
อันนี้คือการล้างหน้าด้วย cleanser
เดี๋ยวยืนก่อนนะ
กดแล้วบอก
อันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมา
เห็นไหมคะว่าหน้าเริ่มใสแล้ว
นำเสนอวิธีการสปาหน้าที่ถูกต้องนะคะ ให้กับทุกคนนะคะตอนนี้นะคะ
เราก็เหมือนเราได้นวดคลึงเขาก่อนนะคะได้ไปเปิด
ที่อยู่ที่แลนด์สปาค่ะและอยู่ในร้านเสริมสวยของ
เอ่อเปิดผิวให้เขาอะเนาะ
พี่หน่อย สปานะคะตอนนี้พี่หน่อยกำลังเทสหน้าให้กับทีม
การล้างหน้าด้วย cleanser ล้างสิ่งสกปรกแต่ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ
เราอยู่เลยค่ะ
มันเริ่มการทำงานเลย ตัว growth factor มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยล้างละ เริ่มเห็นความใสไหมคะ ใสละ
ตอนนี้ขั้นตอนนี้คือพี่หน่อยกำลัง
อันนี้
cleanser นะคะ
วิธีให้ไป test ที่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ได้ ทำทีมงานที่นี่เขาก็จะ test อย่างนี้นะคะ ล้างหน้าให้นี่แหละ ให้ข้างเดียวอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูว่าความแตกต่าง
สรุปแล้วของพี่ไมค์พี่เอกเออถ้าเป็นชื่อเมลพี่เอกนี่โดนบล็อกหมดทุกคน
นะคะเป็นการ ล้างแบบว่า
ต้องเป็นบท
ล้างหน้าให้สะอาด
ย้อนรูขุมขนนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างแม้แต่วิธีล้างหน้าก็ต้องล้างให้ให้ย้อน
โอ้
ย้อน ย้อนรูขุมขนเราอะค่ะ ย้อน เพราะเราต้องย้อนริ้วรอยใช่ไหมคะ อันนี้ล้างแค่ cleanser นะคะ เห็นความใสไหมคะ ผิวสองข้าง แต่ถ้าเป็นเป็นต่างจังหวัดนะ ที่บ้านนะจะให้ ให้เขาล้างหน้าเองเลย <laughs> เราไม่ต้องมาล้างให้เขาอะไรเงี้ย ไปหาองค์น้ำหลังบ้านเลย ล้างเลยอะไรเงี้ย แต่ต้องบอกวิธีล้างของเขาว่า ล้างไปก็นวดๆคลึงๆ กระตุ้นเซลล์ผิวนิดนึงอะไรเงี้ย
ตอนนี้นะคะ
ผมไปสปาหน้าให้
พี่หน่อยเองนะคะเป็นนักธุรกิจเจอเนสนะคะดำรงตำแหน่ง Sapphire Executive นะคะแล้วก็
พี่คนโน้นอย่างดี นะครับพี่โน้น นะ
ต่อไปก็
มีทีมงานอยู่หลายจังหวัดเลย
ไปสปาหน้า ซื้อมาจากพี่เลย
ล้างหน้าลูกค้าให้สะอาดเสร็จด้วยตัว
แล้วเขาได้แนะนำ
cleanser ก็ลงด้วยตัวซีรั่มนะคะ ถ้าเป็นบริเวณรอบดวงตาเราทาย้อนริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยเราทาย้อน
ทำหน้าบ่อยๆอันนี้
จากหางตาหาหัวตา เราไม่ต้องกลัวว่าตัวซีรั่มจะเข้าตาหรืออะไรนะคะ มันทาได้ทุกทุกบริเวณที่เป็นผิวของของมนุษย์เราอะ ไม่มีแสบไม่มีร้อน ไม่มีแพ้ เนี้ยค่ะ ไม่ต้องเว้นบริเวณรอบดวงตา ให้ชุ่มไปเลย
พอทาเซรั่มเรียบร้อยแล้วพี่หน่อยก็จะนวดนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็กระตุ้นนะคะ ถ้าอ่าเป็นคนมีเนื้อตรงคางเราก็โกยขึ้นมาด้วยหน้ามือเราเนี่ยค่ะ ไม่ต้องเบานะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าตีเขาอย่างเงี้ยคือเน้นเหมือนเราไปนวดนวดกระตุ้นอย่างเงี้ยค่ะนี่ริ้วรอยหน้าผาก เพราะตอนที่เราลงซีรั่มไปเราไม่ได้เช็ดหน้าลูกค้าให้แห้งใช่ไหมคะมันก็จะมีน้ำนิดๆอะไรเงี้ยแล้วน้ำก็จะเป็นตัวนำพา ตัวเนื้อเอ่อเนื้อครีมเนื้อซีซีรั่มนี่แหละค่ะเข้าไปซ่อมแซมได้ไวมาก ชุ่มขึ้นเลยใช่ไหมคะเนี่ยเริ่มใส
อันนี้พี่หน่อยทำการเทสครึ่งหน้าใช่ไหมคะ
ครึ่งหน้าก่อนค่ะ นี่ค่ะ จะได้เห็นความแตกต่างเนาะ ได้ดู before after อะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะพอเราอ่าเวลาเรานวดนวดอย่างเงี้ยเรารู้เรื่องแล้วว่ามันเริ่มแห้งเพราะว่าพอแห้งปุ๊บจะรู้สึกฝืดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็ลงด้วยตัว repair เลยค่ะ repair repair ไหนเนาะ repair ไม่เห็นเลย ใช้เป็นตัว moisture ก็ได้ค่ะแค่สามตัว repair ก็ได้นะคะตัวตัว night repair ค่ะ เนี่ยค่ะไม่ต้องลงเยอะ
ลงมอยเจอร์เพื่ออะไรคะของพี่หน่อย
ลง moisture เพื่อความชุ่มชื้นค่ะเห็นไหมคะ เน้นบำรุงผิวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เรียกความชุ่มชื้นให้ผิว ปกป้องด้วยค่ะจากแสงแดด นี้ใสยังคะ เดี๋ยวพอเรานวดเสร็จเดี๋ยวเราถ่าย before after เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสปาเต็มหน้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะลูกค้าแต่ละคนไม่ยอมหรอกค่ะหน้าเด้งไปข้างเดียว
หรือพี่อีทจะเป็นคนแรกก็ได้นะคะที่มีหน้าเด้งกลับบ้านข้างเดียว
อืม
<laughs> กลับไปเดี๋ยวเขาบอก
อืม เออ
เจ๊ไปทำอะไรมาเลยบอกไปนวดหน้าแต่ทำไมหน้าบวมมาข้างเดียว
อืม อืม
แก้มอีกข้างหายไปไหน โอ้ยเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ของหนูเลยนะเนี่ย
อืม
ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
แถวนี้เขาเรียกตั้งฉายาให้หนูนะเป็นเทพธิดามือสปานะพี่
อืม
สปาหน้าเด้ง
อืม
เห็นผลภายในสิบนาที
อืม
ดู ดูริ้วรอยริ้วรอย
พี่ลองเอามือสัมผัสหน้าดูเป็นยังไงบ้างคะ หน้าสองฝั่ง
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกัน
อืม <laughs> อันนี้มันเนียน
นี่ก็เสร็จขั้นตอนการเทสหน้าลูกค้า ซีกเดียว
อืมค่ะ